เป็นอะไรกัน อืมต้นของเรามันไม่ทรุดมันไม่ยุบนะครับ นิดเดียว มาวางเพื่อป้องกันดินไหลแล้วก็จัดทรงให้อยู่ตรงกลางนิดนึง น้ำดินของเราใส่ไปขึ้น เวลาน้ำน้ำรดน้ำไปมันจะได้ขังอยู่เนาะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอที่ตรงหน้านี่คือต้นมะกรูด ต้นมะนาวนะครับ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการปลูกมะนาวแล้วมันไม่ค่อยติดลูกใช่ไหม ก็ให้เพื่อนทำการตัดแต่งเนี่ยผมจะให้ดู ผมทำการตัดแต่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งต้นมะกรูดทั้งต้นมะนาว ประเภทที่มันไม่ค่อยติดใบติดดอกอย่างเงี้ย อันนี้ก็ติดลูกน้อยเกินก็เลยทำการตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งให้ต้นมันมีความโปร่งเนาะ ให้ต้นเขาได้รับออกซิเจน ได้รับแสงแดด มากที่สุดนะครับ รวมไปถึงต้นใหญ่เนาะเดี๋ยวก่อนจะไปดู เดี๋ยวพาไปดูก่อน ประเภทของต้นใหญ่ก็เช่นกันนะครับ ทำการตัดแต่งให้โล่งให้โปร่ง ก็ จะช่วยปัญหาจะช่วยในเรื่องของการอัตราการหลุดร่วงของลูก ของดอก ได้มากนี่ครับนะนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของมะกรูดในกระถางกันก่อน มะกรูดในกระถางใครปลูกมะกรูดในกระถางแล้วมันไม่ค่อยติด ติดใบใช่ไหม มะกรูดชุดนี้ผมทำการผมเปลี่ยนยอดนะครับจากต้นมะนาว ให้กลายมาเป็นต้นมะกรูดผมใช้วิธีการเสียบยอดเอานะ เพื่อนดู ชุดนี้จะเป็นต้นตอเก่าของต้นมะนาวนะครับ ก็เลยเอายอดมะกรูดมาเสียบใส่ ผลที่ได้ก็คือเพื่อนๆดู กิ่งนี้ผมเสียบเล็กนิดเดียวนะ แต่พอเขาได้ประสานกันกับต้นมะนาวเสร็จแล้วโอ้โห ดูความสมบูรณ์นะครับ อิ่มมากๆแต่ว่าปัญหามันก็เกิดคือปัญหา รากรากรอยนะครับ รากรอยอีกแล้ว รากลอย วันนี้จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของปัญหารากลอยนะครับ ตัวที่จะใช้ก็คือปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัว แล้วก็ ดินนะครับดินชุดนี้จะเป็นดินที่ผมหมักแกลบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ มามาเริ่มกันเลย อันดับแรกเราทำการเคาะเอาดินก่อนนะ ในกระถางนะครับ ดินในกระถางพวกเนี้ยเราทำการกระเทาะออกมาก่อน เดี๋ยวมารอดูกัน ดูซิปัญหาเกิดจากอะไร ดินมันโทรมหรือเปล่าทำไมรากมันถึงลอย แย่ๆกระเทาะเอาดินออกมา อ๋อรากมันขดแล้ว ไหนๆก็ได้รื้อแล้วยกขึ้นมาดูสิ เป็นอะไรกัน อืม เรามาดูระบบรากในกระถางกัน สาเหตุที่เขาไม่ค่อยติด อ๋อรากเขาขดเห็นไหม รากขดหมดแล้ว เพื่อนๆเห็นเขาทำบอนไซไหม มันสามารถรื้อออกมาได้ในกระถางเนี่ย น้องไส้เดือน รื้อกระถางมาตัดตัดพวกรากพวกนี้ออก เขาเรียกว่าวิธีการสร้างรากใหม่นะครับ การตัดรากออก รากต้นขดนะ ตกเลย แต่ก็อย่าให้ตุ้มตุ้มเขาแตกนะ สำคัญคืออย่าให้ตุ้มเขาแตก พยายามเอาดินออกให้เยอะที่สุดนะครับ แต่ก็เหลือไว้ให้เขาเกาะเอาสารอาหารนิดนึง อืมไส้เดือน พอถ้าเพื่อนเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใหม่แบบเนี้ย มันจะโตเร็วนะครับมีอัตราการติดใบใหม่ เยอะมากๆ ตัดรากออกอีกสิ อืมรากขดหมดเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวน้องจะเกิดอาการเหี่ยวจนเกินไป เอ้ยนี่มาดูกัน ดูที่ผมปลูกนะ ผมใช้เป็นกระถางนะครับรอง รองก้นเห็นไหม วิธีการปลูกแบบนี้จะทำให้ ต้นของเรามันไม่ทรุดมันไม่ยุบนะครับ มันจะตั้งอยู่บนกระถางนี้เลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยกระถาง เห็นไหม ปลูกแบบนี้ดีมากๆนะครับดู อ่ะมาเรามาผสมดินใหม่ใส่กันนะครับผมก็จะใช้ดินเก่ารวมกับดิน ชุดใหม่ที่ผมผสมแกลบเรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้นะ เทผสมรวมกันเลย ส่วน ขี้ไก่แล้วก็ขี้วัวก็ใส่ในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะหรอก นิดเดียว ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันเนาะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ใครมีปัญหาในเรื่องของประเภทของหมูดูไส้เดือน ไส้เดือนตัวใหญ่มาก เท่า <laughs> กับปลาไหลเลย ใครมีปัญหาในเรื่องของต้นมะกรูดมันไม่ค่อยแตกใบไม่ไม่ค่อยติดใบใช่ไหม ก็นำสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับโอ้โหไส้เดือนดู ใหญ่มาก โอ้โห เริ่มเทิมเลย อ่ะผสมดินเสร็จแล้วอ่ะต่อไปเราไปลงกระถางปลูกกันดีกว่า ก่อนที่เราจะลงกระถางปลูกนะครับใช้เป็นเศษพวกใบตองใบกล้วยใบแห้งๆก็ได้ นำมาโรยมาวางเพื่อป้องกันดินไหลนะ ต่อไปเราก็นำดินของเรานะครับวางชุดแรกก่อน ไงไส้เดือนมาเอาเข้าขึ้น <laughs> น้องกลัวน้องก็เลยหนีไส้เดือน วางไปชุดแรก ต่อไปมาดูก่อนว่า เวลาเราวางตุ้มของเราไปมันจะพอดีไหม อันนี้มันจะสูงเกินใช่ไหมเราเอาดินออกก่อน ต้องวางให้พอดีนะครับ ลงไปเลย อ่านี่พอดีแล้วอ่ะเสมอแล้ว ต่อไปก็จัดทรงให้อยู่ตรงกลางนิดนึง น้ำดินของเราใส่ไปขึ้น เห็นไหมวิธีการเปลี่ยนดินไม่ยากนะครับ ใครที่ต้นไม้ไม่ค่อยงามก็นำ อ่าลองลองเทออกมาดูก็ได้ดินในกระถาง เผื่ออาจจะเป็นอย่างที่ที่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะ รากมันขดแล้วนะครับ มันไม่มีสารอาหารแล้ว พยายามจัดทรงให้น้องอยู่ ตรงกลางให้มากที่สุด ไปทำการรดน้ำ พยายามพยายามแหวกให้มันเป็นแอ่งตรงกลาง เวลาน้ำน้ำรดน้ำไปมันจะได้ขังอยู่เนาะ เนี่ยนะครับง่ายๆวิธีการเปลี่ยนดิน เผื่อใครกำลังมีปัญหาอยู่เนาะปลูกมะกรูด ปลูกมะนาวปลูกต้นไม้อย่างอื่น แล้วมันรู้สึกว่าเอ๊ะใบมันไม่ค่อยงามใบไม่ค่อยแตกเลย สังเกตดินในกระถางก็ไม่ค่อยงามเลยรื้อออกมาเลยครับ กระเทาะออกมาเลยแล้วก็เก็บ ให้ตัวตุ้มอ่ะมันเกาะกับรากนิดหนึ่งเหมือนที่ผมทำอ่ะ มันก็เสร็จแล้ว วิธีการ ขั้นตอนนี้นำไปวางไว้ในร่มก่อนนะสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ รอจนกว่าจะมีการแตกใบออกมา ผมก็จะยกเขาวางไว้ในร่มก่อน วางไว้ตรงนี้แล้วกันรอจนกว่าเขาจะมีการแตกตาแตกตายอดออกมาตามกิ่งแขนงต่างๆเนาะเราจึงสามารถนำไปวางไว้ในแดดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อ่ะวันนี้ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ ฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับ สังเกตดูใบเห็นไหมที่ผมเห็นอ่ะคือใบมันเริ่มมีอาการเหลือง เอ๊ะทำไมรดน้ำก็รดปกตินะแต่ทำไมใบมันมีอาการเหลือง แล้วใบมันมีอาการมันมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมนะครับ เนาะ อ่ะถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนๆในกลุ่มของพวกเรานะครับ เรา ชอบในการปลูกเรารักในการปลูกเราคุยภาษาด้วยกัน แชร์ให้เพื่อนเข้ามาในกลุ่มของเราเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนดินชุดนี้ออกออกอีกรอบนึง พวกนี้ กระถางเป็นต้นมะนาวนะครับ ก็ปกติเขาจะติดดอกติดลูกเยอะมากนะ แต่สังเกตดูเริ่มมีการ ลูกมันเริ่มน้อยลงนะครับ ก็จะมาจะมาจะมาทำการเปลี่ยนดินในกระถาง ก็ทำแบบเมื่อกี้แหละนะ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ อ่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ